เขมวพุง กลั้นหายใจ โอ้ยขออนุญาตนะฮะขออนุญาตหายใจนิดนึง เป็นไงฮะนี่ที่ผมสวมใส่อยู่นะครับชุดเยือนนะฮะของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดประจำฤดูกาล 2024-2025 นะครับฤดูกาลนี้มาในโทนสีน้ำเงินเข้มนะหรือเรียกอีกแบบว่าสีกรมท่าก็ได้นะก็ดูเข้มขลัง ดุดันดีนะครับแล้วก็ดูลายผ้าข้างในเนี่ยนะมีตัว M นะตัว M ก็ย่อมาจากเอ็มมานูเอลอาบอบนวดอยู่แถวรัชดาไอสัตว์ถุยไม่ใช่ M คือแมนเชสเตอร์นะก็นี่ ขอบคุณทางอารินะฮะอาริฟุตบอลเอาไว้ด้วยนะครับที่ กรุณา นะฮะส่งชุดเยือนชุดนี้มาให้ผมสวมใส่เป็นเกรด player ด้วยนะครับใครอยากได้ใครอยากจะซื้อมาสวมใส่ก็มีทั้งเกรดแฟนบอลเกรด player ก็จะมีรายละเอียดมีนะฮะ detail ที่แตกต่างกันอย่างตัวที่เป็น player เนี่ยไอ้ตัวนี้ก็เป็นยางไม่ใช่เป็นปักนะครับเช่นกันกับสามแถบสัญลักษณ์นะฮะของยี่ห้อเสื้อ ก็ไม่ใช่ที่เย็บติดนะ แล้วก็ผ้ากับสีก็จะแตกต่างจากเกรดแฟนบอลนิดนึงนะครับก็สามารถไปหาซื้อกันได้ที่อาริทุกสาขานะสาขาใหญ่สยามสแควร์ หรือจะไปคริสตัลพาร์คจะไปเดอะมงเดอะโมนะก็ว่ากันนี่โทษลืมบอกนี่ดูข้างหลังดูข้างหลังเป็นไงเป็นไงนี่เป็นไงเป็นไงเป็นไง <laughs> เจ้าหัวเราะเฮียอะไรนักหนานะก็แค่เขาสกรีน หมายเลข15แล้วก็ติดโยโรมาให้นะครับ วันนี้มาคุยกันขำๆมาคุยกันเบาๆไม่ได้มีเรื่องซีเรียสอะไร นะครับเมื่อคืนนี้ โอ้โห เอาตรงๆนะก่อนอื่นเลย ตอนแรกเนี่ยตั้งใจจะดูพวกพี่ๆเขาอุ่นเครื่องเกมแรกในการทัวร์สหรัฐอเมริกานะครับอยากจะดูว่าเอ้ยตัวผู้เล่นเป็นยังไง รูปแบบการเล่นนะฮะหลังจากที่เปลี่ยนจากเจอร์เก้นคล็อปเป็นอาร์เนอร์สล็อตเนี่ย มันจะออกมาแบบไหนปรากฏเมื่อคืนนี้ดูพิธีเปิด โอลิมปิกนะครับที่ปารีส โอ้โหแม่ง นะมันตื่นเต้นตระการตาไปหมดเลย ทีมชาติไทยออกมาแวบเดียวนะ <laughs> เหมือนมาคั่นเวลา นะครับเขาลากยาวมาเลยตั้งแต่เที่ยงคืนครึ่งนะฮะ กว่าจะไปจบเนี่ย ตีสี่เศษ ลากมาเนี่ยนะฮะ4 ชั่วโมง นะครับก็ ถือว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์เลยนะฮะที่ พิธีเปิดกีฬาโอลิมปิกมหกรรมกีฬาแห่งมวลมนุษยชาติเนี่ย ไม่ได้จัดที่ stadium หรือสนามกีฬาธรรมดานึกออกไหมฮะพิธีเปิดโอลิมปิกเอเชียนเกมบอลโลกอะไรเงี้ยเขาก็ต้องจัดที่ สนามใช่ไหมจัดที่สนามที่เป็นชามอ่างยักษ์อะไรแบบเนี้ย แต่นี่แบบจัดแบบอยู่ในเวิ้งอะนะในเวิ้งของปารีสเขาอะที่มีหอไอเฟลที่มีแม่น้ำ มีโบสถ์นะครับมี อะไรที่เป็นแลนด์มาร์ค ที่มันอยู่ในกลุ่มอยู่ณตรงจุดนั้นก็ถือว่าเป็น พิธีเปิดที่ฉีกแนวแปลกใหม่และในมุมมองของผมนะฮะ ประสบความสำเร็จ นะฮะทำให้คราวหน้าเนี่ยอีก4 ปีข้างหน้าใครเป็นเจ้าภาพ มึงจะคิดพิธีเปิดนี่มึงเอาตีนไก่หน้าผากไล่หามาตรฐานแม่งสูงเหลือเกิน นะ ลิเวอร์พูลก็เลยอดดูนะฮะไม่ใช่ลิเวอร์พูลก็เลยอดดูก็เลยอดดูลิเวอร์พูลนะครับมา ทราบผลเนี่ยตอนตื่นนอนสักประมาณเที่ยงเที่ยง นะแล้วก็เลยต้องอาศัยการดูจากไฮไลท์เอาก็ยังดี นะครับก็แสดงความยินดีกับพวกพี่ๆด้วยแล้วกัน ทัวร์สหรัฐอเมริกานัดแรกนะฮะ สามารถยัดเยียดความปราชัยให้กับเรอัลเบติสได้ด้วยสกอร์1-0นะประเดิม การทัวร์ USA นะครับด้วยชัยชนะของอาร์เนอร์สล็อตหลังจากที่เกมแรกเนี่ย โดนเผาเครื่องแต่มันก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมันก็ไม่ได้น่าซีเรียสอะไรคืออะไรก็ตามแต่จะชนะจะแพ้ จะเล่นแย่จะเล่นดี สุดท้ายแล้วมันก็มีคำว่าก็แค่เกมอุ่นเครื่อง ไอ้คำว่าก็แค่เกมอุ่นเครื่องเนี่ย มันคือตัวที่บ่งออกมานะว่ามันเอามาเป็นมาตรฐานอะไรไม่ได้ บางทีมอุ่นเครื่องดี นะครับเปิดฤดูกาล นะแพ้คาบ้านซะอย่างนั้นโดนระเบิดถังซี่โดนระเบิดถังขี้ซะอย่างนั้นนะอันนี้บางทีมอย่าให้เอ่ยเลยว่าทีมไหน บางทีมอุ่นเครื่องไม่ดีตะกุกตะกากแต่พอเปิดฤดูกาลเฮ้ยมันค่อยๆเข้าที่เข้าทางมันค่อยๆเครื่องแรงขึ้นเรื่อยๆอะไรแบบเนี้ย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเกมอุ่นเครื่องผลการแข่งขันในเกมอุ่นเครื่องเกมกระชับมิตรแบบเนี้ย มันเอามาเป็นมาตรฐานชี้วัดอะไรไม่ได้เลยจะแพ้จะชนะนะฮะแต่บางทีก็เอาไปแซวกันขำๆ ก็อย่าไปซีเรียสนะครับลิเวอร์พูลนะฮะผมได้ดูไฮไลท์ ประตูที่ยิงได้เนี่ย มันเป็นการเข้าทำที่รวดเร็วเด็ดขาดแล้วก็ยิงสวยเมื่อคืนนี้ดูผังการเล่นแล้วใช้โมซาร่าเป็นหน้าเป้านะครับก็เป็นตัวผู้เล่นแบบชุดผสมผสานอย่างกองหลังก็เอา เซฟฟานเดนเบิร์กคู่กับยาเรลคอนซ่ากับดาวรุ่งทั้งคู่นะแบ็คขวาก็ดาวรุ่งอย่าง คอนเนอร์แบรดลีย์นะครับตรงกลางก็มีพวกฮาวิเอเลียตออตาลุเอนโด โดมินิกโซโบ นะฮะอะไรแบบนี้เคอร์ติสโจนแล้วก็บวกด้วยดาวรุ่งจาก อะคาเดมี่รวมถึง พี่โมนะฮะโมซาร่าประตูชัยเนี่ยนะครับบอลขึ้นมาจากแดนหลังแล้วก็เล่นกันเร็ว โซบอสไลประสานงานกับซาร่าได้สวยนะฮะโซโบเนี่ยจ่ายให้ซาร่าซาร่าเนี่ยทักษะความสามารถเฉพาะตัวดีนะฮะ ลาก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 จี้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 ไปนะครับคู่แข่งก็ไม่กล้าเข้าพรวด สักแป๊บเดียวเท่านั้นนะ ไหลบอลด้วยขวาให้ไปที่ว่าง แล้วก็เป็นดาวเตะทีมชาติฮังการีนะฮะ วิ่งเข้ามาซัดตูมโอ้โหแม่งตุงตะข่ายเป็น ประตูชัยให้กับลิเวอร์พูลเอาชนะเบติสพูดถึงเบติสทีมจากสเปน เดี๋ยวเช้าวันพฤหัสนี้นะฮะเช้าวันพฤหัสที่จะถึงนี้ก็จะต้องเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะแต่ก็ไม่ได้เช้ามากสักประมาณ 9 โมง นะก็ยังพอไหว 9 โมงส่วนเช้าวันพรุ่งนี้นะครับเช้าวันอาทิตย์ 7 โมงมีนัดกันนะ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ไปทัวร์ อเมริกากับเขาเหมือนกันนะไปทัวร์ USA กับเขาเหมือนกัน แล้วก็จะทำศึกบิ๊กแมตช์เลยนะครับกับอาร์เซนอล เล่นกันที่โซไฟสเตเดียมหรือโซฟี่สเตเดียม ไม่รู้แม่งอ่านว่ายังไง นะใน แคลิฟอร์เนีย นะครับ ก็ติดตามดูกันได้มีถ่ายทอดสดนะครับทาง เคเบิลทีวีที่เสียค่าสมาชิกหรือทางโทรศัพท์หรือทางหรือช่องทาง ธรรมชาติ <laughs> ก็ดูกันได้นะแมนยูก็ยังไม่มีนักเตะที่เข้ารอบลึกๆของทั้ง ศึกยูโร 2024 แล้วก็โคปาอเมริกานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ใครอยากเห็นฟอร์มของโจชัวเซิร์กเซ่หรือไอ้จอร์จเนี่ย น่าเสียดายนะครับต้องซ้อมอยู่ที่แมนเชสเตอร์ไม่ได้เดินทางมาด้วยเช่นเดียวกับนักเตะทีมชาติอังกฤษอย่างไอ้หนูนะฮะคอบบี้เมนูลุคชอนี่ก็ไม่ได้ไปอเมริกานะครับนักเตะจากโปรตุเกสบางคนก็ไม่ได้ไปแต่ยังไงอ่ะ เราน่าจะได้เห็นใช่ไหมเบอร์ 9 คนใหม่รัสมุสฮอยลุนนะเดินทางไปแล้วแฮร์รี่แม็กควายหายเจ็บนะครับแล้วก็ที่สำคัญเราจะได้เห็นฟอร์มการเล่นมากขึ้นของปราการหลังดาวรุ่งอย่าง เลนี่นี่เลนี่ โยโรโยโรโยโร นะก็ติดตามกันได้นะฮะ 7 โมงเช้า วันอาทิตย์ก็วันพรุ่งนี้นี่แหละ แล้วก็ ส่วนอาทิตย์หน้า <laughs> ศึกแดงเดือดนอกรอบเจอพวกพี่ๆช่วงนี้ต้อง สงบเสงี่ยมสงบปากสงบคำเอาไว้ก่อนนะฮะต้องเก็บอาการบ้างอย่าไปอะไรมากนะอ่ะโอเคแล้วเจอกันครับ